อยู่เทิงยอดภูเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดู สูงคักจ้า พาเก็บเห็ดเผาะ ถ้าบ่มีผู้เชี่ยวชาญพามามาบ่ถือคักๆ ขากลับกลับคนละทางเด้อจ้านี่ นี่จ้าสั้นคัก วิวด้านล่าง นี่แหละ ลำบากคักกว่าสิได้เห็ดเผาะ เพิ่นขายอยู่ตลาดโลละเจ็ดแปดร้อยกะให้ล่าซื้อกินรถจ้า คุ้มอยู่ดอก บ่แม่นหาได้ง่ายๆเบิ่งจ้าผู้ ล้อมรอบ อันนี้ ยอดสูงสุด คือสิขึ้นไปบ่ไหวดอกเมื่อย <laughs> แต่นี่ก็ย่านเมื่อนอยู่นี่ สั้นคักนี่